Just come and taste. Just come and taste. Just come and taste.
Can we be your LAZ1 สวัสดีครับพวกเรา LAZ1 ครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ After You ทองหล่อนะครับ
ครับผมวันนี้เรามาทำเมนูอะไรสักอย่างให้มันหายร้อนนะฮะ
เมนูคลายร้อน
ช่วงนี้มันช่วงหน้าร้อนนี่ดูเราแต่งตัวกันมา
ช่วงนี้หน้าร้อนแต่ you อ่ะน่ารักแต่ you อ่ะน่ารักนี่
แต่จะบอกว่าวันนี้น่าจะมีคนหนึ่ง happy ที่สุด
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำของหวานกัน
อยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรก็ต้องตามกันมาดูครับ
Just come and taste me รอเธอเข้ามาสักที Just come and taste me
ก็ตอนนี้เราอยู่ในร้านกันแล้วนะครับผมเราว่าเดี๋ยวเรามาแบ่งกันทำดีกว่า เพราะว่าวันนี้ภารกิจของเราก็คือเราจะมาทำอาหารคลายร้อนนะครับผมแล้วก็
แล้วแบ่งกันยังไงแบ่งกันยังไง
แบ่งกันยังไงก็
ไปชุบไหม
ไม่โอ้โหคุณปล่อยยิงชุบอะไร
มันไม่สากลพอ
ไม่
ไม่สากล
สากลโอนหน่อยออกดีกว่าโอนหน่อยออกดีกว่า
ฮะฮะฮะไปอีกรอบไปอีกรอบ
เรามาเริ่มกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เวลา เสีย
คือเรารู้ไงว่าเราชอบ
นี่เราพูดภาษาลูใส่กันเลยเหรอ
ไม่ถ่ายแล้ววันนี้ไม่ถ่ายแล้ววันนี้
โอ้ยน้อยอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราพวกเราทั้ง 5 คนนะครับผมจะสนุกกันมันขนาดไหนนะฮะ
ไม่ต้องบอกว่าจะเละเทะขนาดไหน
อ่ะแปลลุกลุกลุก
ไม่รู้จะเอายังไงเธอจะทำให้คิดไปไกล เธอบอกว่าจะต้องรีบไปมาเป็นชั่วโมงแล้วแต่ยังเธอยังขยับใกล้เข้ามาคำพูดเธอไม่เหมือนสายตา ใครจะรับก่อนรัก Just come and taste me
โอเคครับเสร็จแล้ว และนี่คือคิมมี่สตรอเบอรี่ครัฟเฟิลน้ำลายไหลน้ำลายไหล ไว้ช็อก
ฉากนี้ให้ตัดออกนะคะออกอากาศออกอากาศ
ตั้งชื่อว่า Strawberry Honey Toast ของออฟโรดเองครับผม
ชื่อว่าI love you baby
ชื่อเมนูนี้ก็คือ Nutella Toast อ่ะไม่ฮาอ่ะไม่ฮา
เมนูนี้ชื่อว่า Truffle Honey Cheddar Crab Crab ชัดชัดชา Crab Crab ชัดชัดชา
Just come and taste me รอเธอเข้ามาสักที Just come and taste me สายตาเธอแบบนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างกับที่ฉันนั้นคิดสักนิด so
เย้ และแล้ว
และแล้ว
ก็มาถึงเวลาที่เรารอคอย
ไม่ใช่นะเวลาที่เป็นต่อรอคอย
แต่ว่านี่ดูเอาจริงๆ น่ากินมากเลย แล้วก็สำหรับลูกค้าใครที่อยากมาชิมนะครับผมก็สามารถมาชิมเมนูแบบนี้อร่อยๆได้นะครับที่ไหนฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันดีกว่า
After You ทองหล่อครับผม
ลองทักดูสักนิดเข้ามาชิดกันอีกนิดนะ Come and play กันอีกสักนิดให้มันใกล้ชิดมากระซิบให้ได้ยิน a little bit เธอไม่คิดไปไกลและเธอยังคงใกล้เข้ามา เธอยังคงไม่ละสายตา If you ready
ก็วันนี้จบไปแล้วนะครับผมกับภารกิจนะครับผมการทำอาหารของหวานของพวกเราหน้าร้อน
เมนูคลายร้อน
เป็นไงเป็นไงหน้าร้อนนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย
ใครร้อนก็มาหาแบบอะไรโดนรึบอะไร โดนรึบ5 4 3 2ปุ๊บใครร้อนก็มาหาขนมหวานแบบทานอร่อยๆแบบดับร้อนอะไรอย่างงี้
ทานได้ที่ไหน
After You ทองหล่อครับผม
ใช่อยากให้ทุกคนลองมาลิ้มลองมาลอง taste กันเอ้ยถ้าพูดถึง taste แล้วยังไง
อย่าลืมฟังเพลงพวกเรานะครับผมเพลง Taste Me นะครับผมตอนนี้ก็สามารถฟังได้แล้วครับทุกสตรีมมิ่งนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเรา LAZ1 นะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนนะเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ
Just come and taste me รอเธอเข้ามาสักที Just come and taste me สายตาเธอแบบนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างกับที่ฉันนั้นคิดสักนิด So when you're ready.